สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงครับซึ่งล่าสุดนะครับสื่ออังกฤษมีการตีข่าวว่าแมนยูครับเตรียมเสริมแนวรุกเล็งคว้าไวแอนโทนีครับกองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เดอะซันครับสื่อชื่อดังของอังกฤษครับออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับได้เตรียมที่จะคว้าตัวของไอแวนโทนี่ครับกองหน้าฟอร์มฮอตของเบรนท์ฟอร์ดมาเสริมแนวรุกให้ทีมในช่วงตลาดการซื้อขายมกราคมนี้ โทนี่ย้ายมาร่วมทีมเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว5ล้านปอนด์ครับเมื่อปี 2020 และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอดและยังช่วยให้ทีมนั้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกด้วยครับ และก็เมื่อขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับโทนี่เองเนี่ยยังร้อนแรงโดยยิงไปทั้งหมด12 ประตู และก็ทำอีก5แอสซิสต์ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วส่วนซีซั่นนี้นะครับฟอร์มยังคงดีเหมือนเดิมครับซัดไปแล้วทั้งหมด6ประตูกับอีกแอสซิสต์อีก2ครั้งครับจากการลงเล่นเพียง9นัดเท่านั้นครับจากฟอร์มยอดเยี่ยมของเจ้าตัวครับทำให้ดาวยิงวัย6ปีรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั้งแมนยูสเปอร์และอาร์เซนอล ล่าสุดมีรายงานว่าปีศาจแดงครับเตรียมที่จะเดินเครื่องทาบตัวโทนี่มาร่วมทีมให้ได้เพื่อนำมาเป็นตัวแทนของคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงตัวเก๋าชาวโปรตุเกสที่ต้องการย้ายออกไปสำหรับโทนี่เองนะครับยังคงมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี 2025 ครับและมีข่าวว่าต้นสังกัดเตรียมสัญญาให้กับเจ้าตัวใหม่ด้วยพร้อมค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์พร้อมรั้งเขาไว้แต่คาดว่าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามาครับเขาก็อาจตัดสินใจย้ายไปในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับก็ต้องรอติดตามมาต่อไปครับ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ